SUV คุณภาพ โปรลดแรงแห่งปี 379,000 บาทไม่ขาย เหลือเพียง 299,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดไม่บวก VAT ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วกับ MG ZS 1.5 ตัว X Sunroof ครับผม ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ไมล์ 107,000 กว่ากิโล ได้สีแดงพิเศษ สไตล์ MG ZS ครับ สวยลงตัวสุดๆ ทุกมิติ ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานครับ รถเดิมสวยๆ มากๆเลย ราคาต้องบอกว่าลดเกือบแสนนะเพื่อนๆ ด่วนเลยนะครับ ลดจากป้ายแดงก็เยอะแล้วกว่า 50%ครึ่งต่อครึ่ง ตอนนี้ก็ลดมาอีกครับ ช่วงปลายปีลดราคาเทกระหน่ำกันเลยครับ รีบจัดรีบด่วนใครหารถไปเที่ยวปีใหม่นี้ เอาคันนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคา iSmart Sunroof Push Start ออปชั่นล้นๆ แม็กหล่อๆครับ รถจอดอยู่รามอินทราจองผ่านร้าน 3,000 บาท จะซื้อสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ดีดูแลทุกจังหวัดครับด่วนๆใครก่อนจองก่อนได้ก่อนใครมาดูก่อนก็ได้ก่อนครับ 0885845375 รถสวยๆ SUV ตรงปกต้องคันนี้ ราคา 299,000 บาทไม่มีอีกแล้ว